ครั้งนะว่าเสียไปเรื่อย
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ย
User disconnected from your channel.
อ้าวเกิดกับเพื่อนแล้วอุ่นใจ
เฮ้ยไม่ได้สไนป์
ๆเสียกับผมนี่แหละเยียดเปียด
เกิดกับเอ้ยมันต้องอย่างนี้เหรอ
นี่เนี่ยต้นไม้ซ้ายมือมีตัวหนึ่ง
ยิงผมดิยิงผมเลย
กลัวเหรอ
ยิงผมดิยิงผมเลย
ไม่รู้เดาเอา <laughs> แต่รู้ที่รู้หินสองได้เห็นแล้วสองตัว
ยิงผมดิยิงผมเลย
พี่ตอนพี่ตอนพี่ตอนยิงกดด้านขวาให้ผม
ไอ้สุด
ได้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 
ว่าของซ้าย
เดี๋ยวค่อยมาใหม่พรุ่งนี้
User disconnected from your channel.
ตายหนึ่ง
สวย
ตายหนึ่ง
แล้ว
เฮ้ย
ตัวสกิลไม่เต็มไม่ได้
เออช่าง
อ่า นิว
ช่าง
ตัว
ตายหนึ่ง
ฮะ
เก็บคุยแล้ว
ลอยแป๊บเดียวเจ็บคุย
ช่วยหน่อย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 
ไม่เข้าใจ
โอ้ยของสองเต็มเลยอ่ะ
รอเราแป๊บไป ฮะเกิดไอ้สัตว์รอเกิด
ดาบไฟถือไปถือมา
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่ง
มันมีออร่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยจุดอื่นมาอีก อื่นไหมว่าบนหินอีกตัวหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
อีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ใต้หินหรือเปล่าไม่รู้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บของ
ว้าว อิ่มเว้ย นี่ไงนี่ไงเก็บของเหรอ เก็บของเหรอนี่ไง
ไม่เลย
ขอสิบยุทธแล้วโอ้ยหินสองเกิดมาอีกหนึ่ง
เอาหน่อยพี่ใกล้ได้ไฮไลท์แล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อะไรอยู่เนี่ยอะไรอยู่เนี่ย
ใช่ ทั้งร้านเลย
เป้าอิมสกามาใช่ปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เอ้ย เดี๋ยวนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอ้ย
สวย
ตัวสกิลมันเต็มไม่ได้
เรื่องแรก
ตาย
รอรถมาเราจะได้ข้างรัก
อ่า โอ้วิว
ได้ลูกศรมา
กัน
ตัว
ตายหนึ่ง
เจ็บคุยแล้ว
ลงมาแป๊บเดียวเจ็บคุย
<laughs>
ช่วยหน่อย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 
ไม่เข้าใจ
โอ้ยของสองเต็มเลยอ่ะ
รอเราแป๊บไป ให้เกิดอีกสักรอเกิด
ดาบไฟถือไปถือมา
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตรงเนิน
มันมีออร่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้ยจุดอื่นมาอีก อื่นไหมว่าบนหินอีกตัวหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
อีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ใต้หินหรือเปล่าไม่รู้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บของ
ว้าว อิ่มเว้ย นี่ไงนี่ไงเก็บของเหรอ เก็บของเหรอนี่ไง
ไม่เลย
ขอสิบยุทธแล้วโอ้ยหินสองเกิดมาอีกหนึ่ง
เอาหน่อยพี่ใกล้ได้ไฮไลท์แล้ว
เกิด
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อะไรอยู่เนี่ยอะไรอยู่เนี่ย
ใช่ ทั้งร้านเลย
เป้าอิมสกามาใช่ปะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
เอ้ย นะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ย
สวย
เหี้ยอะไรดีใจดี
เกิดหลังบ้านตัวหนึ่ง
โอ้ยชนผมแล้ว โอ้ย
เกิดกับพร้อมกับหมี
ตายหนึ่ง
สวย
โอ้โหตายเลย
อะไรอ่ะ
สเต็ปได้ก็ดีครับ
แค่นี้ก็ไฮไลท์แล้ว
แตกไปดิ
ได้แล้วละไปตัดต่อละ
ข้างหลังข้างหลังตอนข้างหลัง หลังตอน
ไม่มีปืนไม่มีปืน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ขอบคุณที่ช่วยกัน เรือ stream เลยนะครับผมผมครับ
หลังตอนก็เกิดมา
เอฟ ที จี เอฟ ที จี ตายหนึ่ง
หลังตอน อ๋อมันมาหาเบลแล้วว่ะ ตาย
มันมาแล้ว
<laughs>
สู้แบ็คเดมอนไม่ได้ ยิงตอนสามรอบเลยนะแบ็คเดมอน
จริงเหรอ
ใช่
มีเมกา
ไฮไลท์มาแล้วไฮไลท์มาแล้ว
เขายิง บี ทีจีด้วย
โอ้เก็บหมดที่ไฮไลท์จริงมันลงมาหินสองมันลงมาหินสองเรื่อยๆอ่ะโหไม่ไหวแล้วผมโดนทางบ้านสปริงคออีก
เออมันโถมหินสองตลอดเลยอะ
เอาดิก็เอาผมก็เอาในดิอย่าไปหยอง
โห โอ้โห มันเยอะเยอะนะ
บิ๊กเอาตัวไว้ล็อกกี้กี่ตัว
ผมไว้สองตัวเลยผมมีห้าตัวเคบิวสองลัคกี้สองเซโซนบนหนึ่ง
โอเค
เชื่อเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว คิว
เอ้ยใครอยู่หลังต้นไม้อะเอาตายหมดเลยเพื่อนผม
การงานด่วน
โอ้เอ้ยอย่า
โปรเจกต์วิ่งช้าอ่ะไม่ไหว
อย่าอย่ายังยังใจเย็น
โดดไปโดดมา
โอเค
ใจเย็น
โดนคนอื่นยิงที่สุดเลยอะ
คือบอกว่า
ใจเย็นใจเย็น
แต่เมื่อกี้มันเป็นเนินมันยิงมันยิงเบลอะแต่มันเป็นเนินตอนยิงช่วยไม่ได้ ล็อกแล้วแหละแต่มัน
มาดิสัตว์
เดี๋ยวเบลมา
ดันมาถิ่นกูดิเหรอ เดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้ยเยอะ
โหดูดูมันเกิดมาใส่อะบิ๊ก
ดูผมยิงตามเยอะ
มันก็เกิดเยอะเหมือนกันอะ
เดี๋ยวผมจะได้ฟาร์มาแท็กเกอร์เนี่ยเดี๋ยวรับฟาร์มาแท็กเกอร์เนี่ย มีคมยิง
เล่นหมดอะยกมันโดนแทนแล้วไอ้เหี้ยู
ห
เมื่อกี้แม่งโอ้
What the fuck
ถ้าแบบพลาดว่าโดนระเบิดนะไอ้เหี้ยเกมโมแคนอะ เออมาพลาดว่า
ไอ้บิ๊กมันกำลัง
คนละพวกกันคนละพวกกันคนละพวกกัน แคนบวกกันอยู่แคน แคนนั้นบวกกันอยู่
ได้
ตายหนึ่ง
ใช่ใช่
เอาว่าผมเอาผมบุกผมยึดหินสองได้เมื่อไหร่มึงตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยดันหนึ่งอ่ะมันเยอะ
จีมีทีจีปนตัวหนึ่ง
เออตามนี่ตามชาร์จ
ยอดแจมเหมือนกัน
ไม่มีมันไม่มีใครอยู่เลย
เจ็บ
มามาหลังเมื่อไหร่อ่ะ
กูอยู่ตำรวจไอ้ควายกูเห็นมึง ไม่ต้องไอ้สัตว์เสียงมึงอยู่ตำรวจไอ้ควาย
มันมาหลังเมื่อไหร่อ่ะ
เริ่มอย่างไอ้แป๊บ
กูเองไอ้ควายกูเอง
ไอ้เต้เริ่มอย่าง
มึงอย่ายิงอ่ะ
สิบหกสิบหกสิบหก
ไปรับตีก่อนอย่ายิงกูนะสัตว์ กูสาช่วยนะเว้ย ยิงมันเพื่อนยิงมัน
เออยิงมันเพื่อนยิง
รับตีรับตี
แคนสีม่วงนี่แคนอะไรอ่ะ อยู่หินสองสองตัวเอง
ลงมาชาร์จช่วยกูเร็วลงมาชาร์จช่วยกู
เฮ้ย
เฮ้ยขึ้นบนบ้านเว้ยเอาเอาอ่ะ ตายหนึ่ง โอ้กู
ไม่ถอย
ไป
ตายมันเหลือตัวหนึ่ง
ตามมาจากในเมืองอีกอะ
ลงหลังบ้านแล้ว
อ๋อมันดันมายิงกันว่ามันดันมายิงกัน
กลัวอะไรมีกูอยู่ทางผมนะ
มาอยู่หลังบ้านเพื่อนชาร์จมัน
ชาร์จที่อะไร
บิ๊กมาเร็วมันดันมายิงกันบิ๊ก
มันอยู่ไกล
โอ้ยให้ยิงมันมันตาย
โอเคโอเค
เอ้า
มันก็จัดของเนี่ย
เออไอ้เหี้ยน่าชาร์จมาแล้วอ่ะ
อะไรไม่มีใครมาดูเลยนึกว่าหลับนอนแล้วหมดแล้วมั้งเนี่ย
ให้ยิงมัน เต็มซีแม็กแบ่งแล้วเนาะ ของแรกกันได้ไหมไอ้เหี้ย ที่ไม่ตั้งเล่นนี่ดีนะเว้ย โอ้ยไม่ได้ฟังเพื่อนเลย
ผมมัดจุกแล้วแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ
ยัง
มือขึ้น
โอ้ แค่มันจะไปไหนมันมันจะไปตามเลยกับวะ
หน้าผมตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โหใครอยู่หินสองอ่ะเกิดอีกสองตัวถึงแล้ว เย็ดเปียด
โอ้
คนแม่งเยอะว่ะสามสิบสี่
อย่าประมาทผมผมมาชอบซ่อนปืนแคนเมกาขอบคุณครับ
ดูวะ ไอ้ท่านน่าก็ตายเว้ยเหี้ยแบบนี้ก็
แม่งของเต็มหิน
ชาติ
บำบัดเดี๋ยวต่อไปพี่จะเรียกหินบำบัด
มึงพอลูกพี่ชูพัน
โอ้โห
กูยังไม่ชาติไอ้เหี้ยมันเยอะ
ของเต็มเลยพี่
แป๊บเดียว
ของเต็มเลยพี่
พี่มาสิบห้าแถวสาม ราคาฮักเรา
เชี่ย
โอ้แม่งฟาร์มาสแม่ง
โอ้ ผมดิดดีกว่าไหมดีไหมเนี่ย
ทุบเลยอ่ะ
ผมดิดนะ
ยิงดิ
ว่าอยู่ใน
เออ
เนี่ย
วิ่งไปเลยไอ้เหี้ย
เลย
ย้ายหาที่บ้านเลย
ถ้ามัน ลุกยังไม่ได้เพื่อน
มึงไม่ให้ตายเพื่อนเนี่ย
เอ็ม สี่ ระยะไกลโคตรของเฮ้ยเข้าตรงหลังบ้านน่ะ
ป่าไม้ไม่ยิงได้
หินสองอ่ะเกิดอีกสองตัวถึงแล้ว
เข้าดิเข้าเลย
ปืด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 ลูกไหลแบบ
เย็ดเย็ด
โอ้ย
ปืด
เดี๋ยว
ฟังเสียงอ่ะ
ผมแรงเยอะว่ะสามสิบสี่
ฟังมากอ่ะ
เข้าไปเลย
อย่าประมาทผม
ก็แบกกระจกไอ้เหี้ย
ผมมาชอบซ่อนปืนใครไม่กล้าผมครับ
มันเล่นเอเอ็นเนี่ยทัดกระจอก
เพื่อนเอออ้าวว่ะสเปคว่ะ
โอ้เข้าตลาด
สมมติยิงหัวฮิเนอร์
ซุกออกมาก่อนรอก่อนซุกออกมาก่อน
ได้ฟาร์มาแท็กเกอร์แล้วต้องเก็บไว้แหละ
เอาเหี้ยมันตีที่ไหนวะ
เล่นอย่างมันเลย
มันก็ออกมาก่อน
ให้เกียรโดดปีกเข้าแล้วเนี่ย
มิมิโยมิโยชินี่ใครอ่ะ
ประมาณ ประมาณไทเกอร์
มีแค่ตัวเดียว
พี่เบล
มันรัวเร็วกว่า
ได้เป็ด
กูมีตัวเดียวไงเหี้ยของหาโคตรนักอ่ะ
ใช่
ไป
โยชิมินบุรีไง
ไม่เล่นละ ไม่ไหวละ
ฮะ
มิโยชินี่นะ
ไม่แล้ว
ไอ้ทัดมันจะปีนบังเกอร์แล้ว
โอ้หมดละจีซี
เออ
เอาดีๆเอาดีๆพี่ตอนนี้ใครอ่ะ
หมดแล้ว
เมื่อกี้ของฟรีกับซูเปอร์
ฮะ
ใครอ่ะมิมิโยชิอ่ะ
โยชิ
ฮะ
มันจะดีแล้วครับแกอะ
พี่ก็ไม่รู้พี่พุทธ
ฮะ
พี่ก็ไม่รู้
โยชิในไอดอลอ่ะ
เฮ้ยรอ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 
คิเดียดาวอ่ะเนี้ยอ่ะโอ้ไม่ใช่แล้ว
เออ
โอ
มันเข้าเรียกว่าทิ้งฮัตตีแหละ
้
นี่เสื้อฟาร์มมีรถแล้วเดี๋ยวเจอกันล็อกกี้ครับ
เออ อืม
โหซีแม็ก
เฮ้ยชวนบอสมาด้วยดิ
สองตัวไอ้สัสเอ้ย
เออไอ้เหี้ยบอกนี่ตัวเดียวไอ้เหี้ยได้บอกอ่ะ
เออผมมามาแล้ว
อ๋อ
ว่าละ
มีไอ้บิ๊กอะบิ๊กอะ
มันมีตัวเดียวไอ้หรอ
บิ๊กอะ
เออ
เข้าหน้าบ้านดีกว่า
เนี่ย
บอกบอส
สองตัวเข้าหน้าบ้านดีกว่า
พี่ตอน
บิ๊กบอกบอส
ผมอยากได้ฟาร์มาสมากเลยอ่ะ เอออยากได้ชุดชุดเต็ม
เออ
แคลตี้แคลตี้ไม่ใช่แคลรี่
มากเลยอ่ะ donate ให้น้องเลยดิ
เออเดี๋ยวเอาไปให้
ไม่ไม่ donate ให้หน่อยไม่มีไม่ไม่มีแบบลงใส่อ่ะเข้าใจปะแล้วผมเอาฟาร์มาสผมลงฟาร์มาสซิกอ่ะ
ลง ไป
ตัวปิวตลอดเลย
หัว
ไม่มีชุดเต็มใส่เลย
อะไรนะ
ใน stream ผมได้
นี่ก็ยังไม่ค่อยจะมีเลย
ใน stream ผมได้ไม่มีของใส่จริงเนี่ย
ก็ยังไม่ค่อยจะมี
ไอ้ยา
ไม่มีอะบิ๊ก
หัวโผล่นิดเดียวคือตายเหรอ มาเอาเรื่องว่ะ
มาบอกแล้ว
อยู่ห้องกลางอ่ะ ห้องกลางได้เอน่ะ
บิ๊กไปเรียกไอ้นี่มาดิเรียกบอสเรียกแคปอะไรมาดิ
หมูเสียงเงียบ
เขาไม่มากันเนี่ย
ที่แล้วเอน่ะ
เผื่อจะเอาตัวมาจะได้มีรถพอดีเนี่ยวงนี้
เนี่ยชัวร์ว่าของฟรีเยอะแยะไอ้สัส
ให้แค่ชื่อ เพราะว่ามันอิ่มวะ
อิ่มไงเหี้ยของฮายิงแต่สองตัว
ฟาร์มได้ดาบไฟอีกสองอันละ เอสวย เดี๋ยวจำทางล็อกกี้ไม่ได้อ๋อต้องอ้อมแนม
มีเหี้ยอย่างเหี้ยเฮ้ย
พี่เบลไปไหนพี่เบลพี่เบลไปไหนพี่เบล
รถลงน้ำนี่ระเบิดป่ะพี่
พี่เบล พี่ตอนพี่เบลไปไหนพี่ตอน
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เบล ไปดูบุหรี่แน่
ตลอด
พี่ตอนแชร์ stream ผมยังอ่ะ
โอ้แชร์ไปแล้ว
ไม่มีแต่สงสัยเขาจะนอนกันแล้วมั้งเลิก stream นี้ไหมเนี่ย
เลิกไปเลยก็ได้ เน็ตจะได้ไม่ดึง
นะ แต่ผมเล่นเควิวตรงนี้แบบไม่แหลกเลยนะเมื่อเช้าเล่นล็อกเควิวยังแหลกอะล็อกกี้ไม่แหลกเลย
เออ
แต่เอาจริงว่าเมื่อก่อนถ้าถามว่าเล่นไหนผมว่าล็อกกี้นี่สุดๆแล้วแบบลื่นๆนี่นะ
ชีวิตพอตึงคนเยอะหรอ
ผมอยู่บ้านผมใช้การ์ดจอตัวเจ็ดสามศูนย์เนี่ยมันแหลกๆหน่อยเล่น
ล็อกกี้มันไม่ค่อยมีแบบไม่ค่อยมีแคมป์บ้านเอ้ยแบบไม่ค่อย
ใช่
คนเลยเว้ย
มีบ้านไม่ค่อยมีอะไรไงใช่ไหม
ใช่
มันไม่มีอะไรที่แบบ
ตายมัววะ
ประมวลผลเยอะ
พี่ตอนหาเซิร์ฟป่ะ
เริ่มหาเดิม
วอลซีผมนี่เล่นสมัยทีเฮดไปแล้วอะ
กู
คอมได้
โอ้พี่เพิ่งจะมาเล่นนี้
ใช่ผมก็เล่นสมัยที่เห็นละ เซิร์ฟยี่สิบสองนะ
ถ้าพี่เล่นทีเฮดนะพี่โหดกว่าบิ๊กเยอะ
ยี่สิบสองนะ
เล่น เล่นยุคที่ว่าสกาโหดๆอ่ะตอนนั้นอะสกากำลังโหดๆอ่ะ
ถ้ายิ่งถ้ายิ่งเล่นเซิร์ฟ stream เนี่ยบิ๊กไม่ได้กินเนี่ย
เข้าขอแบ่งเลยเหรอ ที่แม่งเอกอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หายใจฮันนี่
ผมจะ
เพราะอย่างแรกเพราะอย่างแรกอะไรรู้ป่ะ
ผมจะ
อย่างแรกถ้าเล่นในเวลานานยังไงคอมก็ต้องอัพสเปคขึ้นถูกป่ะ
โอเคอ่ะ
ใช่
สเปคขึ้นปุ๊บความพร้อมมันก็อยู่ที่ตัวเราละถูกไหม
อ่ายังใส่หมวก
ผมจะ
ใช่
กา
ส่วนส่วนเน็ตส่วนเน็ตมันก็ธรรมดาอยู่แล้วเน็ตพี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่
ผมจะเริ่ม stream ทุกวันดีกว่าเริ่ม stream ทุกวัน
ถ้าพี่มันปรับอันนี้ใหม่เหรอมัน
เออ
เสิร์ฟอะไรเสิร์ฟอะไร
ปรับ map ใหม่เหรอ
ไม่ไหนหมดวะ
เซิร์ฟยี่สิบสองอะพี่เบียวมาดิพี่เบียวไปไหนมา
โต
ลองสอบดีด้วยวะ
พี่เบียวไปดูบุหรี่มาเหรอ
เออยี่สิบสองค่ะ
ยังสองหมอเฮีย
โอ้ยลืมยกตู้มา
อ้าวพี่เบียวดูบุหรี่ได้เหรอเนี่ย
อ่าเจ้าเป็นป่าว่ะ
ถามกี่รอบแล้ววะเนี่ย
แล้วพี่เบียวไม่ตอบผมอ่ะ
ชิงเกิดปากอะไรเหรอ
พี่เบียวเป็นคนอย่างนี้
ใช่บางที
พี่ พี่มันเป็นคนไม่ดี
เราเล่นครับพี่คนดีน่ารักมากจุ๊บจุ๊บมั่ว
บางที ไม่บางทีมันก็แบบ
เดี๋ยวให้โดบไข่ลวกสี่ฟอง
อันนี้ไง
วันนี้แปดฟองเลย
ก็ต้องเข้าใจด้วย เบลเป็นผู้หญิงเขาต้องไอ้นี่ด้วยดิ
โอเคว่ะ
ถูกป่ะ
ไปล่ะ โอ้
ลืมยกตู้มาโอ้โหเฮ้ยกลับมาถึงแคมโพสละ
มาคำเดียวแต่วะ อยากมาก็มาคำเดียววะ
นี่โดมไปไหน โดมไปไหน
แคมโพสหรือเบลเดอร์วะไอแคมโพส
เพื่อนน่าจะมารับเราเพื่อนน่าจะถึงเจ้าล่ะเพราะเพื่อนรับล่ะแล้วโอ้ยอย่างเดียวใครกันพวกแถวเนี้ย
หัวร้อนเล่นฟีฟ่า
รู้เพื่อนแบบเนี้ย
กลางหัวร้อนอีก
ครับผม
มันม่วนไงเดี๋ยวแน่
เรื่องของ
เฮียไม่พักเยอะ
คุย จะเคลียร์วิว
<laughs>
เออ นี่ผมขึ้นบอลเฮีย
อ่ะ
ตัวผิดตัวผิดตัวที
โอ้ยสองไม่มีใครเลยดีดีวะ
สองเก้าอ่ะฟัง
แต่เอาง่ายผมว่าล็อกกี้นี่ได้ของเยอะกว่าคิวนะเมื่อก่อนผมเล่น
ใช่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 
โอ้
มาก
ผมเล่น
ล็อกกี้ของมันอิ่มอ่ะเป็นเลขคิวแห้งรัวๆเลย
เมื่อก่อนผมเล่นกับเอส
เย็ดเปีย
จี เอ็ม อ่ะ
อย่างแรกคืออะไรรู้ป่ะเหมือนใน stream อะเคยเห็น stream เวลาพวก clan ใหญ่ๆอะ
มันต้องฝึกเว้ยฝึกที่มาฝึกอะ
มันจะแบบ มันจะไม่ค่อยเก็บของมันเก็บแต่ ดี เอ็กซ์ C Max อะ แล้วแบบมันเก็บ ดี เอ็กซ์ C Max แค่นั้นเองอะ เออเข้าใจป่ะ
ชิบหายไป
ใช่
คือแบบรวมเยอะๆแล้วมันค่อยไปเก็บ safe zone ทีเอ้ยเก็บ safe ทีเดียวอะ เออมันเป็นมันเป็นแบบนั้นอะว่าถ้าเวลามันแตกนะโห
ใช่ใช่
ยิงปุ๊บยิงทีเดียวก็แบบ snipe ตกก็บอกอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะ
บางทีเราเฟนี่เอา stack stack ออฟ stack ออฟปืนนั่นไหน
ใช่
เติมเลยนะยี่สิบสองเหรอ
เป็นไรบิ๊ก
ไม่ยาเซอร์ยาเซอร์ยาเซอร์เมื่อกี้ไม่มีคน
เออมาเล่นเคียววิว
เอ้า
เติมเมื่อกี้
มาที่ฮัลโหลเซิร์ฟสิบสี่
เหี้ยแม่งมาถึงตัวแรกที่ตาย
เดี๋ยว ยกตู้
เลย
เอาไปตู้เดียวพอละโอเค
ล็อก
ผมก็ตู้เดียว
ล็อกกี้ยิงกว่าเคลียร์นะ
เอาไปสอง
เออ
เพิ่มละ
แต่ผมมีแต่ผมมี
อิ่ม อิ่ม
แค่สี่ตู้เอง
โคตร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 อิ่มเลยนะเอาไปสาม
ทะเลอุ้ย
เอาไปสาม
เดโคตรโคตรซุปเปอร์อิ่มอ่ะงั้นเอาไปสี่
อ่าเอาไปสี่อ่ะไม่ต้องใช้แล้วเคียววิวเนี่ย
อืมใช่อู
มาถึงตั้งสิบเลย พอพอจะขนปุ๊บโอ้แมวขี้เกียจขนว่ะ เหนื่อย
งั้นผมเอาไปอย่างละสองกันเคียววิวสอง สี่สอง
เอาไว้อย่างละสองโลแล้ว
เปล่าอ่ะโอ้
เก็บส่วนมากเก็บ C Max ดี เอ็กซ์ เก็บไว้คาตู้เลยแบบมาตอนไหน ดี เอ็กซ์ C Max ดี เอ็กซ์
ไหนอะเพื่อนอะโอ้โหเกิดกับเบลคนหนึ่ง
เซิร์ฟอะไรอ่ะพี่เบล
สิบสี่ไงหินสองมีปะ
ผมเก็บตอนนี้ตอนนี้
โอ้ผมเอาอะไรเยอะเลย
เกาะเขียวกับเคตายอ่ะ
เบลเบลฉีกขวาฉีกขวา เออไปทางนู้น เฮ้ย
เฮ้ย ตอนตายเหรอ
อ้าวอ้าวเบอร์ซะทีเดียวครับผมเบอร์ทีเดียวเลย
หน้ามึงเยอะเนอะ
ถึงกับเบอร์
หน้ามึงเยอะหน้ามึงเยอะ
หน้า
ใช้ทีเก้าสิบอ่ะมันยิงโคตรไกลอ่ะพี่
นี่ก็สิบ
โดนพีเก้าสิบรูดโอ้ย
มาเก็ตนะมาเก็ตนะ
โอ้ยปวดหัวปวดหัว
มันยิงระยะไกลมากอ่ะ
งั้นต้องมีเงื่อนงำแล้วพี่
มัน
อย่าไปหยอง
เหรอวะ
มันอันนี้เปล่าพี่ไอ้มันปิงเปล่า
เออเออ
ปิงเปล่า
ปิงปิงน่าจะเป็นที่เน็ตที่
เหมือนผมอะตอนที่ผมตอนนั้นผมอะไรวะ
ทำ เหี้ย
ถ้าเกิดมาตรงจุดอื่นอ่ะ
วิ่งไปลูกสมัยเขาได้เขาแบบเขาผิวตัวเลย
ยัดเปียดมันเห็นผมแล้ว
น่าจะใช่น่าจะใช่
แต่ปิงก็มีประโยชน์นะพี่บางที
แต่แต่แบบ เออว่า
ฟาร์มาเจอไปสั้นลูด <laughs> เอามาแค้นหนีใครเลยอ่ะ มีพี่ตอนคนเดียวที่เบลหาย
พูดไม่ออกอะ
อยู่ละ
คือเขายิงอยู่ตั้งนานนะแบบเขายิงตอนตั้งนานนะทำไมอยู่ข้างๆยิงมันหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวมันฮิวโชว์กูวะ ก็เลยอยู่อยู่เลย
เหวออยู่
เดี๋ยวไปหากิน
กำลังงงอยู่ไง
User joined your channel.
ยากินให้
กำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยตาย
เออเออ
โยโย่ครับ
โยโย่
โยโย่ครับ
โยโย่
พี่แจ็ค
โยโย่
ตาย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 
พี่แจ็ค
หลัง ว่าครับ
พี่แจ็คลองทำเอา
โอ้
intro ใส่ในคลิปผมดิ
แม่งเกิดอีก โคตรไหน
เดี๋ยวฉันเนี่ยพ่อจะอะไรกัน
อะไรเบลเบลกดอะไรมา
ให้เดี๋ยวเอาฉันมาเก็บกัน
<laughs> ค่ะ
เอาเอาบวกไปบวกเลยบวกเลย
พี่ตอน
ไปแล้วไม่กูก่อน
ครับ
เล่น
เล่นเล่นคิวเหรอ
เด้งมันมีเด้
ผมกำลังเก็บของไปตอนตรงศพไปตอนตอนนึง
โยนะ
เล่นปีกปีกกั้น ตอนปีกกั้น
มีครับมีครับ
อ้าวเจอพีกระสุนรูดอีกแล้วใครไม่รู้โดนพีกระสุนรูดตาย
มัน มันไม่ได้กิน คนละรุ่นกัน
อ้าว โดนพีกระสุนรูดตายสองคนแล้วอ่ะ
ของใหญ่
เวลเวลเวลมาเอาฝั่งนี้เร็ว
ไม่เอาเดี๋ยวก็ตาย
นี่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 มาฝั่งนี้
ไม่
ดูมาดูมาดูดู
ฮัลโหลพี่ตอนมีคนโดนพีกระสุนรูดตายสองคนแล้ว
โหแน่
อะไรเงี้ย
เดี๋ยว เออ
ตอนมันมาแล้วตอน
คนละท่าน
ระยะกลางด้วย
ชาติน้อย
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งใส่วิ่งใส่
เนี่ยได้หมดแล้วโอ้หวยเอ้ย
ไป ปาบาลอย
อาจจะเล่นแล้วเนอะ
เดี๋ยว
ผมร้อนเลย
เย็นก่อน เดี๋ยว เฮ้ยชิดซ้ายชิดซ้ายมาเลย
ตอนมันมา
ชิดซ้ายชิดซ้ายมา
ๆมาเจอกันแล้วครับ
แคนแรกแคนเดียวลงวะเนี่ย
เอา
ไม่เดียวก็โซล่าแล้วเนี่ย
โซล่า โซล่า
อ๋อ
โซล่า
โซล่าใช่ปะ
ของ
บิ๊กตั้งตู้ไหนวะบิ๊ก
ผมตั้งตู้ตรงต้นไม้ใหญ่
โอ้
ตัวนึงอ่ะเออ
สวยเบลยิงตายสองตัว
เฮ้ยเอาเรื่อง
แป๊บนึงเก็บของกัน
เนี่ยไอ้ตัวของเยอะไอ้เหี้ยที่
เก็บของที่ติดรออะไร
เจ้าของอะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่ง
ผมมา
เอาจัดดิ
ลงมาตกปลาก็เก็บได้ละไอ้เหี้ย
สองตัวยัง
โอ้ยสองเยอะ ใกล้หนึ่งดีกว่า กดโดนสไนป์ตัวเนี่ย
ตายตายเหรอ
ว่า เดี๋ยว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 เพิ่งถาม
อะไรคุณแจ็ค
บอส
แม่แมว
ของอย่างเยอะอะ
เก็บอีก
เก็บอะไรล่ะโดนยิงตาย
โอ้ยไปอ่ะเหี้ย
นึกว่ายิงแล้วตาย
เว้ย
ก็ยิงไปตายสองตัวไงแล้วมันมาอีกตัวนึงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
อุตส่าห์ยิงตายสองตัวแล้วนะ
โอ้ยหนึ่ง มีสองเยอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่
ซุกมาซุก
จริง ได้ยินแล้ว
ตามไปฆ่าพวกมัน
หรอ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 เทส
มีระเบิด
ครับผมพี่แจ็ค
เซิร์ฟเก้านี่เซิร์ฟเซิร์ฟต้นนี่มันค่อยจะไปลง
เดี๋ยวเราจะลงใหม่
ด้วยนะครับ ด้วยนะครับ เออพี่เชิญพี่เบลเชิญตอนนี้ผมเข้าแคนหน่อยดิ
เออเร็วๆมา
ไม่จะคนโดนเห็น
คนนึง
ซุกมา
ไปรวมใหม่เลยนะตั้งต้นใหม่เลย
เซิร์ฟเก้าเซิร์ฟเก้า
ตัวผมชื่ออะไรวะ
มาเป็น
ซีแบ็กวันนี้เจ็ดสิบห้า
เริ่มต้นใหม่ ดีดีแล้วมา
User disconnected from your channel.
เขาต้องแคมป์ในบ้านด้วยอย่าเอาเอ็นไฟลงแม่งเลยมา โอ้ยสนายแฮกฮือยิงกันหรอได้อย่างกับมาได้ไอ้สัตว์ ดอกโต้ทาเฉยหมดแล้ว โต้ทาเฉยอ่ะไอ้เนี่ย มึงเป็นคนเล่นสไนมึงต้องคิดอยู่แล้วว่ามันมาเยอะขนาดนั้นมึงได้ที่โดนมึงต้องอยู่
ว่า
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
โอเคครับโอเคครับ
User disconnected from your channel.
เวมา
ตายหนึ่ง
สวย
ตายหนึ่ง
วิ่งเข้าบ้าน วิ่งอ้อมขึ้นดอยก่อนนะ
ไม่ได้
เกิดมาเพราะมัน
เราเราจะท่านรัก
อ่า thank you
ได้กระจก
กัน
ตายหนึ่ง
ฮะ
เก็บคุยแล้ว
เรียบร้อยแป๊บเดียวเก็บคุย
โอ้ตอนไหนยิง
ช่วยหน่อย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 
ปังเดียวกูหลับเลย
โอ้นี่นะ
ไม่เข้าใจ
โอ้ยของสองเต็มเลยอ่ะ
รอเราแป๊บไป ถ้าเกิด